เราถึงเส้นชัย ที่ของพูดไปแล้วว่าพี่จะไถอีกสองรอบ
เลยค่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเร็วเร็วเร็ว
จะวิ่งมานานแล้วว่า
เร็วเร็ว เร็วอีกรอบหนึ่งเร็ว
เดี๋ยวให้พี่เขาสองรอบสองรอบให้
เร็ว
โอเค
น้องรอบนึงก่อนให้กันสองรอบ
เร็ว ไปเลยเลย
ปวดขาพวกกันไปเป็นเพื่อนหน่อยตอนนั้นไป
เลยค่ะ ไปเลยไปเลย
ว้าวเฮ้ย
รถมารถมา
มายัง เออผมไปแล้วนะ
ไปเร็วไปเร็ว
แต่เลยพวกกันด้วยกัน มาเป็นเพื่อน เฮ้ยตอนนี้ไปคิวเลยนะคะ ตอนนี้โดนหมาขู่ครับ
นี่ใครเนี่ยโอ้ย
น้องแมวมาเลยชื่ออะไรนะน้องเลเซอร์ป่ะ
ไหน เร็ว สู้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  ไปเลยไปเลย
โอ๊ย เจ็บขามันเด็กอ่ะ
ไปเลยไปเลย
มาวิ่งค่ะ มาวิ่ง
ไปเลยค่ะไปเลย
ขาเด็ก
อ้าวนี่ขี่อะไรมาเนี่ยสกูตเตอร์เหรอ